ครับ ได้มอบเงิน ส่วนเพิ่มให้เจ้าปีชาหลังจาก ที่วานให้ ปลูกขุดแปลงเนาะเสร็จสำเร็จ ทางนี้ห้าแปลงขยายไปถึงโน่นไว้ปลูกมัน ปลูกมันแก้วนะเพิ่นฮ้องมันแก้ว อ่ะหรือมันญี่ปุ่นไว้กินเนาะ เอ่อปลูกไว้นึ่งไว้หุงหากิน ต่อไปก็เอาจะเอาไก่มาลงนี่นะ ให้ได้ดูแล ตื่นขึ้นมา รดน้ำรดท่าดูแลบ้านช่องห้องหอเนี่ย ถูกต้องเนี่ยเรามีบ้านเราต้องดูแลบ้านให้อยู่ในสภาพ ปกติสวยงามเนาะ เออเนี่ยเห็นไหมแบงค์ เท่าไหร่นี่
ร้อยครับ
ร้อยหนึ่งเนาะเมื่อวานก็ได้ร้อยหนึ่ง สรุปแล้วได้สองร้อยแล้วเนาะนี่ที่ทำงานนี่ได้สองร้อยโว้มีที่ไหน นะ ภูมิใจเราทำงานเราก็ได้ เนี่ยต้นกล้วยที่ปลูกไว้ใช่ไหม จะออกลูกเลยต่อไป ต้นกล้วยก็ลดนะลด ลด หยอดไปหยอดไปเนาะเนี่ย กล้วยเต้นก็วายรุ่นมาแล้วค่อยปลูกใหม่ อ่ะอ่ะถ่ายภาพนิ่งอ่ะภาพภาพนิ่ง อืมเนี่ยดีใจด้วยทำงาน เอาฝึกสอนให้ได้เรียนรู้ชีวิต ไม่งั้นเราอยู่ไม่ได้นะใช่ไหม อ่าเนี่ย ได้ร้อยสองร้อยเก็บไว้ เอาไว้ใช้เงินกองทุนเก็บไว้เลย เอออิบตรงนี้กูไม่ใช้เอาไว้ให้กองทุนจำไว้เลยนะ อย่างน้อยต้องมีห้าสิบบาท เด้อจำไว้เราจะได้รู้ค่าของเงิน จะได้รู้คุณค่าของเงิน